กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกับเกมสัปยุทธวิญญาณจารย์นะครับ บอกเลยตอนนี้กำลังคลั่งไคล้มากเลยนะครับสำหรับเกมสัปยุทธ <laughs> สัปยุทธวิญญาณจารย์ขอขยับไมค์หน่อยหนึ่งคลิปที่แล้วก็ต้องขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะครับ อาจจะตั้งไมค์เสียงพูดห่างไป ก็วันนี้ก็ขยับเข้ามาแล้ว แล้วก็เบาเสียงเกมไปแล้วว่าตอนแรกผมลืมตั้งค่าเบาเสียงเกม เสียงเกมมันก็จะดังเสียงพูดมันก็จะได้เบาไปหน่อยอืมโอเควันนี้ผมมี ตั๋วที่จะสามารถอัญเชิญวิญญาณจารย์ได้อยู่ประมาณเจ็ดสิบใบมีผมมีอยู่สิบห้าเดี๋ยวผมไปซื้ออีกห้าใบให้เป็นเจ็ดสิบเลขมันจะได้สวยๆนะครับ ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับเพิ่งเล่นได้มาสองวันตอนนี้ก็พลังอยู่ที่
又充满了希望。
หมื่นห้าพัน มันลำบากแล้วเพราะว่าตัว ยังไม่มีตัว เอส เอส อาร์ เลยแล้วก็ดาวก็ยังไม่ได้อัพเพราะว่าผมไม่ได้สุ่มกาชานะครับมีเจ็ดสิบใบผมจะสุ่มทีละสิบครั้งได้เจ็ดครั้งก็สมมติสุ่มไปเจ็ดสิบครั้ง หลักๆตัวตอนนี้มันมีอยู่เยอะแล้วนะครับสำหรับ เอส เอส อาร์ ผมต้องการสายป้องกันกับโจมตีหนักสายโจมตีหนักก็เช่นพวกถังห้าว แล้วก็เซียนกระบี่แต่ถ้าสายป้องกัน อันนี้ก็โจมตีหนัก นี่สายป้องกันก็จะเป็นพวกนี้มันจะมีบอกอยู่ว่าป้องกันหรือโจมตีหนักนี่จะดูตรงนี้เห็นไหมเนี่ยอันนี้คือป้องสายป้องกันเพราะตอนนี้ทีมผมไม่มีสายป้องกันเลยบอกเลยว่าบางมาก ต้องการสายป้องกันกับโจมตีหนักนะครับโจมตีหนักที่มันแจกมาเป็นตัวอาจารย์ใหญ่ก็ไม่ไม่
今天。
work เท่าไหร่ ไป สิบครั้งแรกของเราครั้งนี้ยังไงการันตี เอส เอส อาร์ แน่นอนนะครับ กดค้าง ปั๊บลุ้นเอาลุ้นสี ถ้ามีสีทองคือ เอส เอส อาร์ ถ้าสีม่วงคือ เอส อาร์ นี่ มาละ ได้ เอส อาร์ สามตัว เอส เอส อาร์ หนึ่ง เอส เอส อาร์ ตัวเห็นแล้วสีทอง คู่กับไต้มูไป ได้ได้ซ้ำกันด้วย
我永远是史莱克学院的一员。
อันนี้ก็เป็นอาจารย์ที่สอนอยู่โรงเรียนสื่อไลเคอร์ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ได้อยู่นะถือว่าได้อยู่ พลังวิญญาณยุทธเป็นหมาป่า ได้อยู่เพราะมันได้ตัวซ้ำกันมามันสามารถเอาไปอัพดาวได้นะครับไอ้ตัวนี้ผมก็จำไม่ได้ว่าเป็นสายป้องกันหรือสายโจมตี
我永远是史莱克学院的。
แต่น่าจะเป็นโจมตีหนัก มันบอกว่าตรงไหนไม่บอก
我想遨游四海，
ตัวนี้ถ้าเติมเงินครบสามร้อยหกสิบบาทมันได้แต่เราได้แล้วเราไม่ต้องเติมแล้ว
踏风而行。
สาย support ผมไม่ต้องการนะผมมีแล้ว ตัวนี้ถามว่าอยากได้ไหมก็
我将是你最锋利的刀刃。
ถ้าได้ไต้มู่ไปอีกตัวหนึ่งอะถือว่าโอเคมันคู่กัน แต่ถ้าได้มันมาตัวเดียวอะจูชูชิงอะ ไม่โอเค ไม่โอเคนะครับ อันนี้ เอเทนาตัวแรกของเราไม่โอเค ไม่โอเคเลย ไป เหลืออีกหกสิบครั้ง สีทองมาไหม สีทองมาไหม ทอง ทอง ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง โอ้โห อย่างเงี้ย ของ ของจริง กาชาของจริง ไม่ต้องสนใจอะไรเลย
一花
ไม่ได้เรื่องเลย มันจะรอดไหมเนี่ย เอส เอส อาร์ ตัวแรกมาก็ โอ้โห อยากได้ป้องกันน่ะ โจมตีหนักไม่ ไม่ได้ไม่เป็นไร เพราะมีตัว เอส อาร์ อยู่แล้ว แต่ขอแบบ ป้องกันดีๆสักตัวได้ไหมอะ มีแววซ้ำกันบ้างไหมเนี่ย ไล่หลังก่อนเลย
一花一树。
โอ้โห
我永远
โอ้โห อันนี้ซ้ำสาม
七宝琉璃塔的光芒
อันนี้ได้
永远不会熄灭。
ตัวนี้ได้ เพราะผมมีแล้ว เอาไปอัพดาวได้ อืม
安心的躲在我的背后。
นี่ อืม ป้องกัน ได้ป้องกันมาตัว ยังดีนะ เหลืออีกสี่สิบ นิ้วชี้ไม่ได้ เดี๋ยวต้องกดนิ้วกลาง กดแสงไป สีทอง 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 ทองมาดิ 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 เออ เอเออาร์ ตัวที่สอง เอเออาร์ ตัวที่สอง
快来快来，
รูปทรงอย่างนั้น ตัวอะไรวะน่ะ โอ้โห นิ่งหลงหลง
需要我的帮助吗？
ถามว่าดีไหม นิ่งหลงหลงดีนะ เป็นสาย support เดี๋ยวผมไปแทนอีกตัวหนึ่ง ตัว support ผมมี support สอง แทนได้ นิ่งหลงหลงดีได้อยู่
冰雪飘逸。
ไอ้ตัวเมื่อกี้ได้ซ้ำ เปิดกาชาดีนะ เพราะว่ามันมีสมุด มันสามารถจับคู่ได้ เพราะจับคู่แล้วพลังมันเพิ่ม อือหือ อือหือ เอส เอส อาร์ มารัวๆ รอบนี้ เอส เอส อาร์ สองตัวครับน้องๆ ขอบันทึกหน้าจอก่อน ไป
我的
ตัวอะไรวะเนี่ย ไอ้นี่ซ้ำ
我想遨游四海。
ได้อยู่
七宝琉璃塔
นี่ซ้ำสวย ตัวนี้สวย ตัวนี้ต้องการ เพราะผมเล่นอยู่
正在通向你的路。
เอ้ยโจมตีหนักไหมตัวนี้ ใช่ใช่ใช่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัวโจมตีหนัก โอ้โห ตัวนี้ก็ดีอะสอรพิษมัดหัวหลัว
加强，老夫登峰造极。
ดีเลย ดีเลยอ่ะตัวนี้อ่ะ โอ้ย เหลืออีกครั้งอ่ะ อีกยี่สิบครั้ง ต้องใช้นิ้วกลางกด ใช้นิ้วกลางกดแล้วดีนะเพื่อนๆ ไปแล้ว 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 ขออีกสักตัวได้ไหม อีกยี่สิบครั้งสุดท้าย อือหือ รอบนี้แห้ว รอบนี้แห้ว ตัวอะไรหนา
必是老夫
เอ้ย ตัวนี้ดีป้องกัน
愿为你效劳。
สายป้องกัน ป้องกันชั้นเยี่ยม ไป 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 แค่เปิดกาชาจะสิบนาทีแล้ว ไป ม่วง ม่วง ม่วงมา โอ้ย โอ้ย เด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 ถือว่าเด
花
ถือว่าเดนะวันนี้ วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จกับการสุ่มกาชาของเรานะจ๊ะ ถือว่าประสบความสำเร็จได้ เอส เอส อาร์ มาทั้งหมด สี่ ตัว ตัวแรกคือ
需要我的帮助吗？
นิ่งหลงหลง ตัวที่สองคือ
用武只是一种手段，
ตู้ กูปอ
恰巧
หรืออสรพิษมั่นโถหลัวนั่นเองนะครับ
正在奔向你的路途之中。
พี่เพิงของเรานั่นเองนั่นคือ หมาป่าวายุ โคตรไทย
我将是你最锋利的刀锋。
จู่ๆชิงปกติมันไม่ได้แต้มมูไปถ้าได้แต้มมูไปมาคู่กันถือว่าได้อยู่ จัดทีมตอนนี้ผมมีโจมตีหนักที่ต้องเอาลงทีมหนึ่งตัวคือตัวนี้
正在奔向你的路途之中。
อันนี้เป็นสายควบคุม
用武只是一种手段，
อาจจะ
恰巧
ถ้ามันลงมันต้องอัพดาวมันลำบาก
登峰造极。
ต้องขอเก็บไว้ก่อนนะว่าถ้าอัพดาวมันจะเพิ่มพลังเยอะ ในตัวนี้น่าลง แต่ดาวไงมันต้องอัพดาวอาจจะลงแทนถังซานไปก่อน ไอตัวนี้ลงอยู่แล้ว นิ่งหลงหลง
需要我的帮助吗？
เพราะว่านิ่งหลงหลงเป็นสาย support เราต้องเอา เราผมจะเล่น support สองโจมตีหนักหนึ่งป้องกันหนึ่ง
正在奔向你的路途之中。
ป้องกันผมจะดูตัวที่ได้ซ้ำเยอะที่สุด แล้วก็เดี๋ยวเอาไปอัพพลังป้องกัน S ก็มีตัวนี้
安心的躲在我的背，
กับตัวนี้เดี๋ยวต้องค่อยไปดูเดี๋ยวผมต้องค่อยไปจัดทีมอีกทีหนึ่งนะครับ
一直一走，越来越效劳。
แต่ทีม ตอนนี้ที่ผมใช้คือทีมนี้เห็นไหม ไม่มีโจมตีหนักเลยว่าผมสุ่มแค่ครั้งแรกสิบครั้งก็ได้ตัวไหนผมก็ใส่ไปก่อนนะครับ
小
วงแหวนวิญญาณที่เราจะต้องให้ใส่เดี๋ยวเราอัพดาวก่อนดีกว่า
七宝琉璃塔的光芒
อัพดาวพวกที่มันได้ซ้ำมาเห็นไหม
永远不会熄灭。
อย่างตัวเนี้ยที่ผมได้ซ้ำมา มันสามารถอัพดาวได้ไง ผมเลยต้องใช้มัน จะขึ้นห้าดาวแล้วอีกแค่นิดนึง
小我，
ตัวนี้เอาออก
神枪之下我见阵。
ตัวนี้ต้องเอาออก นี่เอาออก
让我来治愈你吧。
นี่เอาออก
没有废物的武官，只有废物的魂师。
ต้องล่าวงแหวนวิญญาณใส่ให้ตัวนิ่งหลงหลง นิ่งหลงหลง ต้องการตัวดอกไม้ แต่มันสามารถถ่ายโอนได้ เดี๋ยวผมค่อยไปล่าจัดการเองดีกว่า เดี๋ยวก็เจอช่วงอีกทีนึงเลยทีหลัง คลิปอื่นเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็แยกเป็นคลิปดีกว่า เป็นคลิปสุ่มกาชาอย่างเดียว อ่า เดี๋ยวขอจะบอกเรื่องวงแหวนวิญญาณหน่อย
一会儿见。
วงแหวนวิญญาณที่จะหาพวกพันปีขึ้นน่ะ มันจะมีตัวนี้ ป่าสนธยา ป่าสนธยานี่มีวงแหวนพันปีด้วยนะครับ สามารถหากันได้ไม่ต้องไปจำเป็นจะต้องเติมเงินเลยเนี่ยเห็นไหม อันนี้มันจะมีสูงสุดคือ หกร้อยถึงสี่พัน เป็นไง แต่พลังที่มันต้องการคือ พันแปดร้อย ผมมีแค่ พันห้าร้อย เดี๋ยวผมต้องไปอัพพลังให้ถึงประมาณ พันแปดร้อย ก่อน เดี๋ยวผมค่อยไปล่าวงแหวนวิญญาณ มันเริ่มสตาร์ทที่ หกร้อยถึง สี่พัน นะครับ ดูดี หกร้อยถึงสี่พัน มันไม่ใช่การันตีที่จะได้ สี่พัน เลย หรืออาจจะได้ต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ดวง โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ